สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้ทรงผมเราแปลกๆนะเพราะเราตั้งใจให้มันแปลกเนาะ วันนี้นะเราจะเล่าเรื่องนะคะ เป็นเรื่องของเราเองนะคะ เราก็จะพยายามเล่าให้มันกระชับแล้วก็สั้นเข้าใจง่ายมากกว่าเดิมนะคะ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าแฟนเราเนี่ยเขาให้เราเนี่ยไปซื้อเงินดอลลาร์แล้วก็ไปซื้อเงินยูโร เพราะว่าแฟนเราเขาจะไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วไกด์นำเที่ยวเนี่ยเขาแนะนำว่าประเทศที่แฟนเราจะไปน่ะก็คือมันเป็นประเทศที่เขาจะต้องใช้เงินนะคะมันดีที่สุดคือต้องมีเงินไป และจะต้องเป็นเงินยูโรหรือไม่ก็เงินดอลลาร์ บังเอิญนะคะ แม่แฟนน่ะแม่ย่าเราเนี่ยเขาจะไป หาหมอที่ฮอกกซุนนะคะ ก็ซึ่งเราจะต้องขับรถไปประมาณชั่วโมงครึ่ง ทีนี้แฟนเราเขาก็เลยถือโอกาสนะคะ อันที่จริงอ่ะเราไม่อยากที่จะไป แลกตังค์ให้แฟนเราหรอก เพราะว่ามัน หนึ่งก็คือเราก็อยากจะดูพ่อปู่แม่ย่านะเพราะเขาไปกันสองคนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เลยตกลงกันไว้ ทีนี้เงินดอลลาร์เนี่ยแฟนเราเนี่ยเขาให้เราไปซื้อเงินดอลลาร์ก็คือ 1,200 ดอลลาร์กับอีก 400 ยูโรนะคะ แฟนเราเขาก็คิดว่าเอ้ยไปถึงธนาคารแล้วธนาคารเขาจะมีเงินเอาไว้ในเก๊ะเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ก็คือว่าถ้าเราจะซื้อเงินดอลลาร์หรือเงินยูโรเราอะจะต้องไปกดที่ตู้ ATM แต่หลายๆ คนอาจจะรู้นะคะ แต่ว่าเราอะไม่เคยไปทำเรื่องอะไรแบบนี้เราก็เลยไม่รู้ อันเนี้ยเราก็มโนเองเหมือนกันว่าเฮ้ยไปถึงธนาคารแล้วธนาคารเขาคงควักเงินออกมาจากเก๊ะให้เราแล้วเราก็ จ่ายเงินเขาไปจ่ายเงินเป็นบัตรเขาไปนะคะ พอเราไปถึงตัวฮอกกะซุนเราก็เอาแม่ย่ากับพ่อปู่นะไปไว้ที่ธนาคารนะคะเออเอาไปไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ ให้เขาไปหาหมอเสียก่อน และเราเนี่ยที่โรงพยาบาลไม่มีที่จอดรถ เราก็เลยเอารถเนี่ยมาจอดอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมันไม่ไกลจากโรงพยาบาล แม่ย่าก็เลยบอกว่าปริชาติเดี๋ยวเธอเอาบัตรฉันไปนะ ฉันเขียนรหัสให้ เพราะว่าเงินจำนวน 1,200 ดอลลาร์เนี่ย มันเยอะเราไม่สามารถที่จะกดได้ภายใน 1 บัตร ATM นะคะ เราจะต้องมี 2 บัตร ATM จะต้องมี 2 บัตร ATM นะคะ เราไม่รู้ว่าทำไมเนาะแต่ว่ากฎมันเป็นแบบนั้น เราก็แฟนเราก็โทรถามธนาคารเรียบร้อยว่าต้องเป็นอย่างนั้น ก็เลยเอาบัตรแม่ย่าไป 1 ใบ แล้วก็มีบัตรของเรา1ใบนะคะ เสร็จแล้วเราส่งแม่ย่าเสร็จเอารถมาจอดอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแม่ย่าเลยบอกว่าเอาบัตรไป แล้วเธอเนี่ยก็ไปซื้อเงินดอลลาร์ให้ลูกฉัน และเดี๋ยวถ้าเกิดฉันหาหมอเสร็จ ฉันจะไปคอยเธอที่ลานจอดรถที่ห้างตรงนั้นนะ ถ้าเธอเสร็จเมื่อไหร่เธอก็เดินกลับมานะ เราก็เดินประมาณ 10 นาทีไปถึงธนาคารนะคะ เราก็เข้าไปบอกธนาคารว่าเราต้องการเงินดอลลาร์เท่านี้เท่านี้ เขาก็เลยบอกว่าฉันไม่มีเงินให้เธอ ฉันไม่มีเงินให้เธอหรอกที่ธนาคารน่ะแต่เธอต้องเดินไปกดที่ตู้ ATM พอเราจะต้องไปกดเงินที่ตู้ ATM ใช่ไหม เราก็บอกกับพนักงานผู้ชายนะว่าเธอกรุณาช่วยฉันหน่อยได้ไหมเพราะว่าฉันน่ะอ่านภาษาโนเวย์ไม่ค่อยเก่ง และฉันก็ต้องใช้สองบัตรนะกดเพราะเงินมันเป็นจำนวนมากธนาคารผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าใช่เธอใช้บัตรเดียวกดทีเดียวไม่ได้ต้องมีสองบัตร ทีนี้ เราก็เลยวานให้เขานำมาช่วยเพื่อที่จะอ่านว่าเราจะต้องกดให้มันถูกถ้าเรากดผิดเรากลัวเขายึดบัตรหรืออะไรเราไม่รู้อะเรากลัวมันไม่ถูกต้องใช่ไหมพนักงานเขาก็เลยออกมาช่วยเราเราก็กดบัตรแม่ย่าหนึ่งเราก็ใช้บัตรแม่ย่ากดก่อนนะคะ600 ดอลลาร์นะคะพอเรากดเสร็จก็คือเราน่ะจะต้องมีบัตรแม่ย่าเราก็เลยดูเหมือนกับคนลุกลี้ลุกลนน่ะก็คือกดเงินเสร็จปุ๊บก็ต้องเก็บบิลให้ดีเพราะต้องเอาไปให้แม่ย่าว่าเรากดมาเท่านี้นะเราคิดอย่างนั้นใช่ไหมแล้วก็เราทำเหมือนคนแบบมีพิรุธอ่ะแล้วก็มีผู้ชายดำๆอยู่ข้างหลังเราอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ไว้ใจไอ้ห่ามันมายืนอยู่ข้างหลังเราพอเรากดเงินเสร็จไม่ใช่มันตีหัวเราแล้วเกิดอาการลุกลี้ลุกลนนะคะ พนักงานอ่ะเขาก็เลยมองหน้าเราทีนี้เราก็เลยทำเงินกับบัตรเครดิตนะของแม่ย่าตกลงไปที่พื้น ทีนี้พนักงานคนนั้นนะเขาก็เก็บบัตรขึ้นมาให้เราแล้วเขาก็มองบัตรนะคะแล้วเขาก็มองใบเสร็จรับเงินด้วยนะคะ เขาก็เลยถามว่าบัตรเนี่ยมันของใคร เราก็เลยบอกว่าบัตรเนี่ยเป็นของแม่ย่าเราเราก็ไม่ได้สนใจนะเราก็เก็บตังค์อ่ะเราก็เลยขอบคุณเขาแล้วก็เก็บเงินแล้วก็ใบเสร็จรับเงินแล้วเราก็ใส่กระเป๋า แล้วเราก็หยิบ บัตรเครดิตของเราอ่ะขึ้นมา แล้วเราก็กดเงิน600ยูโร600 ดอลลาร์นะคะแล้วกดมา600 ดอลลาร์ผู้ชายคนนั้นนั่นแหละคนเดิมมันก็ช่วยเราเขาก็มองเราแบบแปลกๆอ่ะ เราก็รู้สึกว่ามันแปลกนั่นแหละ ทีนี้เขาก็เลยถามเราว่า เธอจะกดเงินเป็นเงินยูโรได้ไหมเราบอกใช่ ฉันจะกดอีก400ยูโรเราก็ใช้บัตรของเรานี่แหละกดอีก400ยูโรธนาคารผู้ชายที่ช่วยเราเขาก็เลยบอกว่าฉันไม่แน่ใจนะว่ามันจะออกมาไหมถ้ามันไม่ออกมาก็คือเธอไม่ได้นะ แต่ปรากฏว่ากด400ยูโรกับ600ดอลลาร์น่ะก็คือมันออกมาเงินมันออกมานะคะ แล้ว ก็มีพนักงานธนาคารอีกคนนึงอ่ะหลังจากที่เรากดเงินเสร็จอ่ะก็มีพนักงานธนาคารอีกคนนึงอ่ะ เขาก็บอกว่าเธออย่าเพิ่งกลับบ้านนะ เราตกใจแล้วว่าทำไมไม่ให้เรากลับบ้านน่ะเขาบอกว่าฉันมีเรื่องจะถามเธอเข้ามา ในธนาคารซะหน่อยก็มีผู้ชาย3คนเขาก็นั่งข้างหน้าเรา3คน นะคะ แล้วอ่ะเขาก็บอกเธอเอาบัตรออกมาสิเราก็ เราก็เลยเอาบัตรให้เขาดูนะคะเขาก็เลยถามว่าเธออะบัตรเครดิตอันเนี้ยเธอเอามาน่ะเป็นของใครเราก็บอกว่าเป็นของแม่ย่าเราเอง แล้วบัตรเนี่ยบัตรของเธอที่เธอว่าเป็นของเธอเนี่ย มันของเธอจริงๆใช่ไหม เราก็เลยบอกว่าจริงเป็นของเราจริงๆเป็นเราแน่ๆเขาก็เลยถามหาพาสปอร์ตเดชะบุญทูลหัว ทูลกระหม่อมเกล้านะคะเรานึกยังไงไม่รู้ เราเนี่ยเอาพาสปอร์ตติดตัวไปด้วยนะคะ แฟนเราไม่ได้ให้เอาไปนะแต่เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะไปถอนเงินมามากขนาดนี้มันต้องเอาสิเราก็เลยเอาพาสปอร์ตไป สรุปเรื่องใหญ่กว่าเดิมค่ะท่านผู้ชมค่ะก็คือบัตรเครดิตน่ะในรูปน่ะมันเป็นสมัยตั้งแต่เรามาโนเวย์ใหม่ๆและเราก็ไม่เคยเปลี่ยนรูปเลยเราก็ใช้รูปเดิมมาตลอดเพราะว่าถ้าเราไปเปลี่ยนรูปมันเนี่ย เราจะต้องเสียตังค์เพิ่มเราเลยไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันก็ไม่เป็นอะไรนะคะแล้วมันก็เป็นรูปตั้งแต่เรายังไม่ได้ศัลยกรรมนะคะเรื่องนี้ก็ศัลยกรรมเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะก็คือรูปในบัตรประชาชนรูปในบัตรเครดิต ไม่ตรง กับรูปในพาสปอร์ตไม่เหมือนกันเลยเขาก็เลยถามว่ามันใช่เธอแน่เหรอแล้ว ตอนที่เขากำลังจะสงสัยนั่นแหละ แม่ย่าเราอะเขาโทรมาพอดีทีนี้เราก็ใส่นี่นะคะมันเป็น Apple Watch นะคะเราใส่ Apple Watch เนี่ย ไอนาฬิกาตัวเนี้ยมันก็ช่วยชีวิตเรานะคะเพราะว่าแม่ย่าเราเนี่ยโทรมาเสียงมันก็ออกมาจาก Apple Watch นี่เลยนะคะไอโทรศัพท์เนี่ยมันรับให้เราค่ะ เสียงแม่ย่าเราก็ถามขึ้นว่าเธออยู่ที่ไหนเธอกดเงินมีปัญหาไหมเธอได้ตังค์ไหมเขามีเงินให้เธอแลกไหมประมาณนี้นะคะเสียงแม่ย่าเราก็ดังขึ้นไอพนักงานธนาคารน่ะเขาก็เลยถามว่าใครเราก็บอกว่าเป็นแม่ย่าเราเองทีนี้เสียงมันก็ออกมาเนาะ ทีนี้เราก็เลยบอกว่าเรากำลังอยู่กับพนักงานธนาคารเขาสงสัยว่า ฉันเอาไปเอาบัตรเครดิตใครมากดแม่ย่าเราก็เลยบอกว่าเอ้ยบัตรเครดิตฉันเองฉันน่ะมีลูกชายฝาแฝดเขาจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเนี่ยกดเงินเนี่ยมันก็ต้องกดเงิน double เพราะลูกฉันเป็นฝาแฝดเงินมันก็เลยเยอะ แล้วฉันก็อนุญาตให้เขานะเอาบัตรมาเพราะฉันต้องมาหาหมอ โอ้ยธนาคารก็หัวเราะกันใหญ่ เราก็เลยบอกว่าแล้วฉันไปได้หรือยังเพราะว่าแม่ย่าฉันนั่งรออยู่ที่ลานจอดรถแล้วเขาก็แก่มากแล้วด้วยเขาบอกฉันต้องขอโทษนะเพราะว่าฉันก็ต้องถามให้มันรู้เรื่องเพราะเธอกดเงินไปทำอะไร แล้วเธอเป็นคนไทย แล้วบัตรน่ะมันก็ไม่ได้เหมือนหน้าตาเธอเลย เขาก็เลยถามว่าทำไมหน้าตามันเหมือนกันเราก็เลยบอกคนที่ธนาคารไปว่าฉันน่ะศัลยกรรมมาหลายรอบหน้าตามันเลยเปลี่ยนไปเขาก็เลยบอกว่าบัตรเครดิตที่รูปเธอเนี่ยเธอเปลี่ยนบ้างก็ดีให้มันเป็นหน้าตาเหมือนปกตินะคะอันนี้เราก็ตลกนะคะแม่ย่าเราก็ตลกแม่ย่าเราบอกว่าฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเธอน่ะโชคดีนะปาริชาติที่เอาพาสปอร์ตไปนั่นน่ะ แล้วเราอ่ะก็เอาบัตรเอาใบเสร็จรับเงินนะจะให้แม่ย่าเราก็เลยไปเห็นนะคะ เราไม่เคยกดเงินจากธนาคารตั้งนานแล้วนะเพราะเราใช้บัตรตลอดใช่ไหม ไอ้ใบเสร็จรับเงินนั่นน่ะ มันมี ยอดเงินก่อนกดกับยอดเงินหลังกดพอเราเห็นตัวเลขเราก็ตกใจนะคะไม่ได้มี20 ล้าน30 ล้านนะคะ แต่มันมากสำหรับเรานะคะเราก็เลยคิดว่าอ๋อ เงินในธนาคารแม่ย่าเรามันมีเยอะเขาเลยคิดว่าไอ้ห่ามึงไปกดเงินเขาหรือเปล่าไปลักขโมยบัตรใครเขามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราคิดเองนะคะ พอเรากลับบ้านเราก็เลยโทรศัพท์หาอีเพื่อนคนนึงเฮ้ยกูไปกดเงินว่ะแล้วกูเกือบโดน ตำรวจจับเพราะกูเอาบัตรแม่ย่าไปกดเพื่อนเราก็บอกอีห่า เขาคิดว่ามึงเป็นผู้ต้องหาที่เขาติดตามตัวอยู่สิ เดี๋ยวนี้น่ะมีคนเนี่ยลักบัตรคนแก่แล้วไปกดเงินออกเขาตามจับอยู่มึงรู้ไหมเขาคิดว่ามึงเป็นผู้ต้องหาไอ้เราก็ไม่รู้เรื่องนะคะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยเพราะว่าปกติอ่ะเราก็ไม่ค่อยได้ยินข่าวว่ามีการลักบัตรเครดิตกันไปกดนะคะเพราะเราทำแต่งงานแล้วเราก็กลับบ้านเราไปเดินภูเขาเราไม่ได้จะรู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์นะคะว่า ศัลยกรรมมาแล้วก็กรุณาเปลี่ยนรูปที่บัตรนะคะเพราะว่าเขาก็จะไม่เชื่อว่าเป็นเรานั่นเองนะคะศัลยกรรมเป็นเหตุสังเกตได้นะคะแล้วเวลาไปกดตังเนี่ยก็คือให้เอาบัตรให้เอาพาสปอร์ตไปด้วยก็ดีเนาะเพราะเราเนี่ยก็ไม่คาดคิดเลยนะว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเราก็มานั่งตลกตัวเองแล้วเราก็คุยกับอีเพื่อนคนนั้นเนอะกูว่ากูไม่ต้องไปไหนแล้วว่าไปเมืองไทยกูก็จะโดนฆ่าตายไปฮอกกระซุนแค่นี้ไปกดตังค์ให้ผัวตำรวจก็ไม่ไว้วางใจพนักงานธนาคารก็ไม่ไว้วางใจเพื่อนเราก็เลยบอกสงสัยก็ต้องอยู่แต่บ้านเนอะเพราะว่าไปนอกบ้านนี่มีแต่เรื่องนะคะเป็นเรื่องเล่าที่เป็นของเราเองนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเราก็ต้องขอบคุณนะคะคนดูของเราที่บอกว่าการวิธีการเล่าของเราเนี่ยมันยืดเยื้อเกินไปเราก็พยายามปรับปรุงนะคะให้มันสั้นให้มันกระชับได้ใจความนะคะแล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้มันคงจะดีขึ้นนะคะและเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เรานะคะถึงเราจะห่างหายไปนานและเรากลับมาใหม่ก็ยังมีคนมาดูเราเหมือนเดิมนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ